วันนี้ทีมข่าวออนไลน์ช่อง แปด มาตามติดคุณแอนนาที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบหมดเปลือกที่ช่อง แปด เป็นที่แรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคดีสลากออนไลน์ ก่อนหน้านี้เธอออกมาพูดแล้วว่าเธอเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้น ส่วนตัวไม่ได้กังวลเรื่องคดีแต่กังวลเรื่องอะไร รอฟังจากปากเธอกันค่ะ คุยที่แรกที่นี่เลยค่ะที่ช่อง แปด กับคุณแอนนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคดีสลากออนไลน์พี่แอนนาค่ะ เห็นบอกว่าไม่กังวลเลยสำหรับเรื่องคดีนี้
คือด้วยความที่เราบริสุทธิ์ใจเราไม่มีเจตนา แล้วก็เราไม่มีความคิดในหัวเลยว่าเราจะไปโกงคน เราไม่เคยคิดแบบนั้น แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำแบบนั้นด้วย
อืม
เคยไหมเวลาที่แบบเราแบบไม่ได้ทำผิดอ่ะ แล้วเราไม่ได้เครียด เพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ทราบกระบวนการของเขาหรือเขาบอกไหมว่าแบบให้มาเป็น ซี อี โอ หรือมาเป็นพรีเซนเตอร์ยังไงคะ
อ่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเรื่อง ซี อี โอ เนี่ยแอนนารับบทเป็น ซี อี โอ อยู่แล้ว เพราะว่าตอนเขาจ้างมาเป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาจ้างมาเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ ด้วย เข้าใจ feel ใช่ไหมคะคือเขาจ้างมาให้รับบทเป็น
อ๋อ ค่ะ
ซี อี โอ แต่ว่าอำนาจการลงนามในเอกสารอะไรเงี้ยเราไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือเป็นฐานะพรีเซนเตอร์เท่านั้น
พรีเซนเตอร์เราก็มีชื่อเป็นกรรมการติดพ่วงไป
ค่ะ
แต่ว่าอำนาจในการลงนามหรืออำนาจในการทำอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มี
ถึงขนาดที่พี่แอนนาบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้วิธีการซื้อขายของเขาเลยด้วยซ้ำ
อ่าถามว่าไม่ได้รู้ไหมรู้ค่ะ แต่ว่าบางอย่างถ้าเวลาเกิดปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ทีหลัง เพราะว่าทีมงานจะทักมาบอกว่าวันนี้นะระบบล่มหรือว่าอ่าอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ขอเล่านิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของการที่มีคนมาขายแล้วถึงเวลาเนี่ยเขาไม่นำสลากจริงมาให้
อืม
เขาอ่าทางทีมงานก็รีบคืนเงินให้ลูกค้า
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีคนบางส่วนไหมคะที่ยังคงติดต่อไม่ได้สำหรับ
ยังติดต่อไม่ได้อีกประมาณส่วนหนึ่งค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรสำหรับเรื่องของคดีเมื่อ
ไม่กังวลค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเจตนาจะฉ้อโกงใครอยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
เราทำงานอยู่ทุกวันนี้เราได้เงินน่ะจากการทำสัมมาอาชีพที่สุจริตอยู่แล้ว เราคิดว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยรวยเป็นร้อยล้านเลย มันไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
ลอตเตอรี่อะถ้าคนมาขายจริงจะรู้ว่ามันไม่ได้รวย คือถ้าจะรวยต้องขายได้หลักหลายล้านใบ
ค่ะพี่นาเมื่อวานไปที่สน.ทองหล่อ
ค่ะ
มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วก็อ่าเซ็นตัวเอกสารนะคะแล้วก็ปั๊มลายนิ้วมือ
และตำรวจมีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตำรวจก็ถามถามเลยว่าถามจริงๆเนี่ย เจตนาไหม
อืม
อ่ารู้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราก็พูดตามจริงเลยว่าพูดตามหน้าสื่อเลยว่าเราไม่ไม่ทราบ ถ้าเราทราบเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ตัวพี่ตาเองพี่ตาก็คงไม่ทราบ แล้วบริษัทเองก็ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้
อืม ตอนที่พี่แอนนาทราบเรื่องว่ามีคดีอยู่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
รู้ตอนไหนพี่แอนนาว่าแบบ
รู้ตอนอยู่เม็กซิโกตอนนั้นพักผ่อนอยู่ที่แคนคูน
อืม
อยู่ชายหาดกระนอนอาบแดดสวยๆเลย
อืมมียานมีอะไรไหมพี่แอนนาที่แบบว่ารู้แบบเอ้ยมันเหมือนตังงิดตังงิด
อ๋อป้าจี้เป็นป้าจี้โทรมาวิ่งเอ้ยวิ่งวิ่งลงมาหาแล้วบอกว่าโทรศัพท์เข้ามาจากเมืองไทยบอกว่ามีหมายจับ
ค่ะ
ก็ช็อกมากตอนนั้นเพราะว่าแต่ก็ไม่ได้ช็อกแบบจนเวอร์นะ
เครียดไหมพี่แอนนา
ไม่เครียดค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็รู้เรื่องพี่ตาแล้วเราคิดว่ายังไงก็คงจะน่าจะมีมีเราอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้ข่าวตอนนั้นเขาออกหมายอะ
อ่า ค่ะ
แอนนาตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ก็มองว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจในศาล
อืมและได้พูดคุยกับทางทนายว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของคดี
อ่าตอนนี้ก็ยกให้ทนายคุณอาอาคมคงสวัสดิ์ค่ะทำอย่างเต็มที่เพราะว่า ได้ทนายที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมา
ค่ะพอจะบอกทิศทางได้ไหมพี่แอนนาว่าคดีนี้มันจะมีทิศทางยังไงสำหรับการหลังจากพูดคุยกับทนายแล้วอะค่ะ
พี่อะพูดตรงๆนะพี่ไม่เตรียมใจอะไรล่วงหน้าเลยเพราะพี่ว่าถ้าเกิดไปคิดล่วงหน้ามันเครียด
ค่ะ
แล้วเราก็ยิ่งกังวล
อืม
สำหรับตัวพี่เองพี่มองว่าในเมื่อเรามีเจตนาบริสุทธิ์แล้วบวกกับเราไม่ได้เป็นผู้กระทำการนั้น
ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันร้ายแรงไหมฮะ
อืม ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งพี่แอนนาเห็นบอกว่าที่สนามบินมีคนถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรต่างๆ
ค่ะ ก็คือตอนพี่ลงจากเครื่องบินเนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าพี่ลงมาเสร็จปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่อยู่อ่าจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะถือป้ายชื่อแล้วก็ถือวิดีโอแล้วถ่าย
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะอันนี้พี่พี่ไม่ได้ว่าตมนะ
ค่ะ
แต่พี่แค่รู้สึกว่าขอความเห็นใจว่า
อืม
เราเพิ่งลงมาเนี่ยแล้วตอนลงมาเนี่ยมันมีผู้โดยสารท่านอื่นด้วย แล้วก็ภาพคลิปที่ถูกไปเผยแพร่เนี่ย รวบคาสนามบิน
อืม
แล้วคุณน้องเข้าใจไหม
ค่ะ
ทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้คนนี้เป็นแอนนาก็ได้อาจจะมองคนอื่นก็ได้มันมีหลายๆคนอยู่ในนั้น
อ่า ค่ะค่ะ
เราก็เลยมองว่า คลิปที่เป็นคลิปหลักฐานหรือคลิปที่เป็นคลิปการจับกุมเนี่ยมันไม่น่าจะถูกเผยแพร่ไปถูกไปถึงสื่อ
อ่า
เข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่า
มันควรจะเป็นสิทธิผู้ต้องหา
สิทธิพี่ไม่ว่าพี่พี่ไม่ไม่ได้มองงั้นนะ
หรือสิทธิส่วนบุคคลพี่นะ
พี่มองว่าสมมตินะวันนี้มีการจับโจรหรือจับอะไรขึ้นมา
ค่ะ
แล้วคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอ่ะเขาเดินมาเขาอายไง
อืม อ่า
แล้วพี่เห็นปฏิกิริยาตรงนั้นนะคือตอนพี่เดินมาคนหลังพี่อ่ะรีบก้มหน้าแล้วรีบเดินหนีไปอ่ะพี่เองก็อายว่าแบบตายแล้วนี่ฉันเป็นตัวอะไรเนี่ยทำให้คนอื่นคนอื่นเดือดร้อนเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยถามไปทางเจ้าหน้าที่ว่าคลิปนี้จะมีการเผยแพร่ออกไปไหม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีมันคือการทำบันทึกการจับกุม
อืม
แต่พอเดินออกมาปุ๊บเจอเลยคลิปนี้ลงออกหมดทุกที่ละ
อืม
ก็ตกใจ
ตกใจแล้วหลังจากนี้นะพี่แอนนาจะมีการแบบดำเนินคดีหรือว่ามีการแจ้ง
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่เราขอความเห็นใจดีกว่าพี่คนด่าพี่นะด่าแรงด่าถึงพ่อถึงแม่ด่าถึงโคตรเหง้าสักหลาดด่าแรงด่าถึงเพศเหยียดอาชีพเหยียดเพศเกิดมาเป็นกระเทยก็ไม่นั่นอยู่แล้วอะไรอะไรมากมายอ่ะ
อืม
พี่ไม่เคยฟ้องใครเลยนะเพราะพี่มองว่า
อืม
ส่วนตัวเนาะอภัยทานอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้บุญมากที่สุด
อืม
พี่อภัยทุกคน
อืมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพี่แอนนาเป็นห่วงใครมากที่สุดคะ
ห่วงแม่แม่ร้องไห้ทุกวันเลยแม่นอนร้องนอนเครียดแล้วเราก็บอกแม่ไม่ต้องเครียดนะเราเลือกที่จะทำงานอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเจอกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็คือแม่ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าแม่เห็นเราไม่เครียดเพราะว่าพี่ไม่เครียดเลย
อืมเห็นบอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องคดีแต่กังวลเรื่องอื่นด้วยอย่างทัวร์เธออะไรเห็นพี่แอนนาบอก
เครียดเพราะว่าคือทัวร์เราอ่านอ่ะเราก็เครียดพอแล้วแต่พอพ่อมาอ่านแม่มาอ่านญาติพี่น้องมาอ่านเนี่ยอย่างเพื่อนเนี่ยอย่างเพื่อนๆหลายคนอ่านเนี่ยร้องไห้
ค่ะ อืม
พุดเดิ้ลนี่คือร้องไห้ทุกคืนโทรมาร้องไห้ร้องไห้บอกพี่แอนทำไงดี
อืม
เราจะทำยังไงดีเนี่ยหนูสงสารนั่นเลยบางคนเขาไม่ได้รู้ความจริงเขาไปตัดสินกันหมดแล้ว
อืม อืม
พี่ก็จะบอกว่าความจริงอ่ะมันจะต้องปรากฏในวันหนึ่งวันใดก็ตามที่ศาลเนี่ยนะฮะพิพากษามาเรายอมรับได้หมดเลย
อืมขอบคุณพี่แอนนานะคะวันนี้มาชี้แจงให้ทีมข่าวออนไลน์ได้ฟังกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม